นี่คือตอบแบบง่ายๆกับปั้นทุบดินเลยว่าอ๋อ พม่าเผา
อืม
นะครับ
ช่วงใบหน้าช่วงอะไรนี่จะเลือนไปหมดแล้วนะฮะก็ตรงนี้ก็จะเหลืออยู่นะฮะ ตรงนี้ก็จะอีกอีกตัวหนึ่งนะฮะ ก็พอพอจะเห็นอยู่ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกมุมหนึ่งซึ่ง เดี๋ยวคงต้องไปแหวกหญ้าเหมือนกันนะฮะ
กลุ่มคนที่เข้ามาหาสมบัติขุดเพิ่มเติม นะครับจนกระทั่งลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้เราอยู่ที่เขตพระราชวังเก่า ของกรุงศรีอยุธยาละเป็นทางที่เชื่อมระหว่าง เขตพระราชวังกับเขตวัดพระศรีสรรเพชญจากที่เรายืนตรงนี้เนี่ยเราจะมองเห็นในส่วนของความเป็น ลักษณะของซากปรักหักพังของพื้นที่วัง ซึ่งใน โครงสร้างที่เราจะพอมองเห็นจาก พื้นฐานภายนอกก็จะประกอบไปด้วย พระที่นั่งวิหารสมเด็จสรรเพชญปราสาทสุริยาตอมรินทร์ก็จะชื่อคลองกันไปเรียกกันไป
ก็คือเรียงกันไปเลยวิหารสมเด็จ ที่เราเห็นนะฮะฐานเหลืออยู่
ครับ ครับ
แล้วก็ถัดไปที่เห็นเป็นฐาน ชัดเจนหน่อยนั่นคือสรรเพชญปราสาท
ครับ
ถัดไปด้านหน้าซึ่งอยู่ทิศเหนือสุดเลยติดแม่น้ำลพบุรีก็คือพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์นะครับอันนี้ก็คือ
ครับ ครับ อ่าใช่ครับ
สามพระที่นั่งองค์หลัก
ครับ
ของพระราชวังอยุธยาซึ่ง
ครับ
ไม่ได้สร้างพร้อมกันนะฮะก็มีการสร้างไล่ไล่เรียงกันมาต่างกรรมต่างวาระนะครับ
ใช่ครับต่างกรรมต่างวาระกันไป ครับแล้วยังมีข้างในก็จะเป็นในส่วนของบรรยงรัตนาถอยู่ชั้นในสุดเลย
อ่า
นะครับมีสระน้ำรอบๆมีอาคารที่ถูกสร้างทับ เข้าไปกับของเดิมก็คือพระพราตรีมุขซึ่งสร้างทับตรงบริเวณพระที่นั่งตรีมุขส่วนพระพราตรีมุขเนี่ย
อืม อืม
ก็มาสร้างในช่วงสมัย รัชกาลที่ห้าที่ประกอบพระราชพิธีรัชมังคลาภิเษกคือครองราชย์สี่สิบปีเท่ากับสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถของกรุงศรีอยุธยา
รัชกาลที่ห้า ซึ่งซึ่งก่อนก่อนหน้ารัชกาลที่ห้าเนี่ยก็คือสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเนี่ยครองราชย์นานที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยคือสี่สิบปี
ครับ ครับ ครับ
พอมาถึงรัชกาลที่ห้ารัชกาลที่ห้าครองราชย์เท่ากับบูรพกษัตริย์ที่เคยครองราชย์นานที่สุดก็ต้องทำพิธีเฉลิมฉลองนะฮะ
ครับ ฮะ
แต่รัชกาลที่ห้าก็ครองราชย์สี่สิบสองปีนะครับพระมหากษัตริย์เนี่ยถ้าพระองค์ไหนเนี่ยครองราชย์ยาวนานเท่ากับองค์ที่เคยครองราชย์สูงสุดก็จะมีพิธีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นนะฮะ
ครับ ครับ ใช่รัชกาลที่เก้าก็เช่นเดียวกันแล้วก็กลายมาเป็นที่มาของชื่อสนามราชมังคลาก็เป็นเป็นอนุสรณ์ที่เกิดให้รู้ว่าได้เคยเกิดพิธีนี้เกิดขึ้น
อ่า อ่า มันจะมีเรื่องหนึ่งที่คนสงสัยกันมากครับคุณเสงในฐานะที่เป็นคนพื้นที่เนี่ยนะฮะเราจะเห็นต้นไม้
ครับ
เต็มไปหมดเลยนะฮะเป็นลักษณะเดียวกันก็คือต้นพุทราเกิดอะไรขึ้นฮะทำไมถึงเป็นมีแต่ต้นพุทรา
ครับ ครับ คือเอ่อมีมีหลาย story มากเพราะว่าถูกล่ำลือกันต่างๆนานานะฮะ story แรกๆที่ถูกถูกเล่าอยู่เรื่อยๆกลายเป็นลักษณะของของโจ๊กมากกว่านะฮะก็คือเรื่องของ
อืม
ภาวะสงครามพม่าใช้พุทราเป็นเสบียงแล้วก็ก็จะเป็นโจ๊กของคนอยุธยาเล่าว่าพอทานมากๆเนี่ยก็เกิดอาการท้องเสียท้องร่วงขับถ่าย
ขับถ่ายออกมา
กลายเป็นต้นพุทราที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันนี่คือโจ๊ก
คือเรื่องเล่าตลกตลกแต่แต่หลายคนเชื่อว่าเป็นจริงไปแล้วเพราะเราได้ยินมานานมากเรื่องนี้
เรื่องเล่า ครับ ใช่ครับ เพราะตอนเด็กๆผมก็ได้ยินอย่างนั้นแล้วก็เชื่อเช่นนั้นนะ
อ่า
นะครับส่วนเรื่องเล่าที่สองก็จะเป็นเรื่องเล่าว่าตอนที่มีพระราชพิธีเนี่ย
แต่
รัชกาลที่ห้ารับสั่งให้ปลูกเพราะถือเป็นไม้มงคล
อืม
นั่นคือ story สองซึ่ง ส่วน story ที่จริงที่สุดก็คือ story ของคนที่อยู่ในเหตุการณ์ในสมัยและเป็นคนลงมือทำ
ครับ
ก็คืออาจารย์ธนิตอยู่โพ
อืม
ซึ่งตอนนั้นท่านเป็น เป็นเป็นหัวหน้า กรมศิลปากรในในอยุธยา
อยุธยา
นั่นก็เข้ามาดูแล ลักษณะของการปรับภูมิทัศน์ในการปลูกต้นพุทราเข้าไปก็คืออยู่ในช่วงราวๆประมาณสัก
อืม
สี่สิบปีนี้เองไม่ได้เก่าไปกว่านั้น
อ่า
ครับ
โอเค
ทีนี้สิ่งอย่างหนึ่งที่ผมเชื่อว่าคนมาในเขตวัดพระศรีสรรเพชญก็ดีหรือเดินเล่นเข้ามาในเขตของพระราชวังเก่าจะไม่เห็นอะไรมาก
อืม
เห็นแต่ซากนะครับ แม้แต่ตอนผมเด็กๆก็ตามทีเนี่ยผมก็จะเกิดคำถามแบบเดียวกับทุกๆคนที่เข้ามาในพื้นที่ตรงนี้ว่าเมื่อเวลาอธิบายว่า นี่คือพระที่นั่งหลังนั้นหลังนี้วิจิตรงดงามอย่างนั้นอย่างนี้
อืม
โชวเรียเดอโชมองเคยมาถวายพระราชสารที่พระที่นั่งสรรเพชญปราสาทโอโออาและยิ่งถูกมาทำเป็นฉากละคร
อ่า
ที่โด่งดังอยู่หลายเรื่องอย่างล่าสุดก็แน่นอนอบุพเพสันนิวาสกันที่เรารู้จักกันดี นะครับก็จะเกิดคำถามตามมาว่าทำไม เหลือแต่ฐานแค่นี้
อืม
นะครับแล้วก็จะเกิดวาทกรรมคำว่าพม่าเผา
พม่าเผา
เข้ามาครอบคำตอบเพื่อให้กินวงกว้างๆนี่คือตอบแบบง่ายๆกับปั้นทุบดินเลยว่าอ๋อ
อืม
พม่าเผา
อืม
นะครับ จนกระทั่งแน่นอนในช่วงระยะ ยี่สิบ ปีเรามี องค์ความรู้มีลักษณะการแลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับกันอยู่เสมอๆว่า ว่าแนวความคิดนี้มันตอบแบบ แบบสั้นไปแล้วก็เป็นลักษณะวาทกรรมแบบสร้างชาติรักชาติแต่แน่นอนมันก็นำมาซึ่งเรื่องของความเกลียดชังด้วยเช่นเดียวกัน
อืม
นะครับแล้วก็มักจะปรากฏอยู่ใน ภาพยนตร์ละครยุคก่อนๆฉาก ไฟไหม้กรุงศรีอยุธยาเผามอดไหม้เจ็ดวันเจ็ดคืนไฟท่วมพระนครนะครับเลยทำให้เหลือแต่ซากปรักหักพัง
อืม อืม
นะครับมันก็เลยกลายเป็นวาทกรรมแบบนี้ทีนี้ ข้อเท็จจริงล่ะ ในส่วนของเรื่องนี้อาจารย์คิดว่าไงครับ
ช่วงหลังๆมานี้นะฮะคือหมายถึงหลังจากที่เรามีข้อมูลใหม่มีการศึกษาแนวใหม่ๆเกิดขึ้นเนี่ยอย่างที่คุณเสงบอก
ครับ
ยี่สิบ ปีหลังมาเนี่ย เราพบว่าวาทกรรมที่พูดกันว่าพม่าเผากรุงศรีอยุธยาเผาราบไปหมดเลยทั้งเมืองเนี่ยไฟลุกท่วมเนี่ยนะฮะ
ครับ
ชักเริ่มไม่จริงละ
ครับ
นะครับแต่ว่าแน่นอนมันต้องมีไฟไหม้บางที่เพราะมันเกิดสงครามมียิงปืนใหญ่นะฮะมีอะไรบ้างซึ่งหรือบันทึกของฝรั่งเศสบาทหลวงฝรั่งเศสในสมัยตอนกรุงแตกเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ก็พูดถึงการเผาแต่เป็นแค่บางส่วนเช่นสถานีการค้า
ครับ ครับ
นะครับหรือว่าบางจุดสำคัญแต่ไม่ได้เผาไปหมดนะในข้อเท็จจริงคือเพราะว่าหนึ่ง
ครับ
พม่าก็ไม่ได้อยู่ในกรุงศรีอยุธยาตอนตีแตกแล้วเนี่ยอยู่นานนะก็ต้องถอนกำลังกลับไปเพราะว่าเกิดศึกของอังวะกับทางจีนนะฮะหรือเอ่อ อันที่สองก็คือมันมีการขุด ค้นพบ ทางโบราณคดี
ครับ
ว่า ในชั้นดินเนี่ย มันไม่มีร่องรอยของเขม่าหรือเศษคาร์บอนที่มันเกิดจากการเผาไหม้
ครับ ครับ
ซึ่งถ้ามันมีการเผาลักษณะเผาวังทั้งวังเนี่ยนะฮะมันจะต้องเกิดเกิดเศษซากเขม่า
ครับ
เกิดขึ้น อย่างที่บอกว่า
ขุดไปยังไงต้องจะเจอคาร์บอนแหละที่มันจะสะท้อนถึงการถูกไหม้
อ่าคือต้องเจอร่องรอยของของการเผาซึ่ง
ครับ ครับ
มันชันสูตรได้ไม่ยาก
ครับ
นะด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่นะฮะแต่ปรากฏว่าเราไม่ได้เจอนะครับหรืออาจจะเจอเศษถ้วยชามซึ่งอาจารย์บางท่านก็เสนอว่ามันมีลักษณะของฟองอากาศ
ครับ ครับ ครับ
นะฮะที่มันเหมือนโดนความร้อนหรืออะไรก็แล้วแต่แต่มันก็ไม่ได้ชัดเจนถึงขนาดว่าการเผา
ว่าจะต้องหมายถึงว่าภาวะสงคราม
การเผาทั้งหมด
ฮะ
แล้วคุณเสงคิดว่าที่มันไม่เหลือเลยนี่เกิดเป็นเพราะอะไร
แน่นอนครับว่าพอเราเราไปตอบที่คำตอบแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันจบทำให้คนไม่สงสัยต่อแต่ในในข้อเท็จจริงเราต้องมองมองภาพตามกระบวนการว่า
อืม
อย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันมีหลักฐานชั้นต้นที่อยู่ในร่วมสมัย อย่างเช่น
อืม
ในสมัยของพระเจ้าตากสินพระเจ้ากรุงธนบุรีเนี่ย
อืม
นะครับแน่นอนว่า ก็มีองค์การให้มีการขุดสมบัติจากอยุธยา
อ่าหมายถึงในเขตเกาะอยุธยา
ในเขตเกาะเมืองโดยเฉพาะแน่นอนว่านี่คือคือทุนรอนของท่านที่ท่านจะต้อง สร้างพระนครใหม่ แล้วก็แน่นอนว่าสงครามระหว่างอังวะ กับสยามเนี่ยยังไม่จบ
อืม
เพราะว่าเป็นเพียงแค่การถอยร่นชั่วคราวเพื่อไปรับศึกเฉพาะหน้าของอังวะ
อืม อืม
นะฮะกับจีนนะดังนั้นเนี่ย สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีพระเจ้าตากสินท่านก็พระองค์ก็มองเห็นว่า ท่านจำเป็นต้องมีทุนรอนในการทั้ง สร้างเมืองใหม่ ปราบกบฏ
อืม
ต้านศึกสารพัดอย่างทุกอย่างมันต้องมีต้นทุนหมดดังนั้นอยุธยา
อืม
กลายเป็นเมืองที่ไม่มีเจ้าของแล้ว
อืม
นะครับเพราะสิ้นสุดราชวงศ์ไปดังนั้นก็เกิดสิทธิอันชอบธรรมเกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นในการที่จะนำ สมบัตินะครับตลอดจนถึง วัสดุที่สามารถที่จะรีไซเคิลได้นะครับอย่างเช่นพวกอิฐนำไปสร้างพระนครใหม่นะครับแล้วเราก็จะทราบกันดีว่าในช่วงเวลาต่อกันเนี่ยเพียงแค่สิบห้าปีที่พระองค์นะครับ
อืม อืม
ประทับอยู่ธนบุรีแล้วก็นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงสู่การสร้างราชธานีแห่งใหม่ฝั่งตรงข้ามนะครับรัชกาลที่หนึ่ง นะครับก็ต้องทำแบบเดียวกันซึ่งตัวนี้หลักฐานก็ชัดเจนในเรื่องของ
อืม
ของการ ขุดย้ายตลอดจนถึงการให้สัมปทานด้วยซ้ำ
อืม
นะครับในเรื่องของให้คนจีนเข้ามา
คนไทยคนจีนเข้ามาขุดสมบัติแล้วก็
ขุดสมบัตินะครับ
ทางฝ่ายรัฐบาลก็เก็บภาษีจากสัมปทานนั้นเพื่อเป็นทุนรองในการเอาไว้ใช้ในการดำเนินกิจการต่างๆต่อไปนะฮะ
ใช่ครับ และที่สำคัญประโยชน์ก็ยังยังยังมีประโยชน์ในเชิงของบริบทสังคมยุคนั้นว่า
อืม
อยุธยากลายเป็นฐานได้ในกรณีถ้าหากว่ากองทัพอังวะยังไม่เลิกสงคราม
อืม
ถ้าจะมาตีจะธนบุรีก็ดี กรุงเทพก็ดีนะครับอยุธยาจะต้องเป็นทางผ่านดังนั้นที่นี่อาจจะกลายเป็นถ้าสภาพดี อาจจะกลายเป็นฐานบัญชาการของกองทัพอังวะก็ได้
อืม
ดังนั้นการที่จะทำให้รื้อพระนครออกเนี่ยก็จะมีประโยชน์ทั้งทั้งมีแต่ได้กับได้ในในบริบทยุคนั้นนะครับได้ทั้งวัสดุรีไซเคิลได้ทั้งทุนในเรื่องของการสร้าง
อืม
อยุธยาแห่งใหม่เวอร์ชั่นใหม่ ภายใต้คอนเซปต์เดิม นะครับแล้วก็ยังไม่เป็นฐานที่มั่นให้กับศัตรูได้อีกต่างหากดังนั้นเนี่ย
อืม
ลักษณะของอยุธยาก็ก็ถูกขุดรื้อตั้งแต่ตอนนั้นแต่เราไม่มีภาพชัดเจนว่าขุดไปแค่ไหน
อืม
มากเท่าไหร่ นะครับแล้วเหลืออะไรบ้างเพราะว่าเนื่องจากกระบวนการในช่วงตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สองลงมาจนถึงรัชกาลที่ห้าอยุธยาคือเมืองร้าง
อืม
ดังนั้นก็กลายเป็นพื้นที่กึ่งเสรีให้กับกลุ่มคนที่เข้ามาหาสมบัติขุดเพิ่มเติม นะครับจนกระทั่งลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ถึงได้มีมีการแต่งตั้งลักษณะของผู้ว่ามณฑลกรุงเก่าเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่สามเราก็จะเห็นได้จาก
อืม
บริเวณปัจจุบันที่เรียกว่าวัดใหม่ชัยวิชิตซึ่งนั่นเดิมเป็นจุดเป็นจุดที่อยู่ของท่านพญาชัยวิชิตหรือเผือก
เผือกอืม
นะกลายเป็นผู้ที่ที่รักษา บริเวณพื้นที่ของของกรุงเก่าตรีไว้โดยใช้พื้นที่ในเขตวังเดิมของอยุธยานั่นแหละ
อืม
นะครับมาเป็นจวนผู้ว่าของท่าน นะครับคอยดูแลอยุธยาจนกระทั่งเกิดนโยบายในสมัยรัชกาลที่ห้า
อืม
นะครับเพื่อทำให้ให้คนเนี่ยเริ่มเข้ามาอยู่จากสภาพที่กลายเป็นพื้นที่ป่ารกร้าง มีแต่คนมาลักลอบขุดสมบัติโจรกรรมศิลปะวัตถุสารพัดอย่างเนี่ยก็ต้องการให้คนมาอยู่ ในช่วงสมัยรัชกาลที่ห้าจะเป็นช่วงจุดเปลี่ยนสำคัญที่
อืม
ที่คนเริ่มเข้ามาอยู่อาศัย นะครับดังนั้นจึงกลายเป็นภาพที่เราเห็นอยู่จนถึงปัจจุบันในเรื่องของพื้นที่อยู่อาศัยของผู้คน โบราณสถานสถานที่ราชการ
อืม
นะที่ถูกทับซ้อนกันอยู่ จนแทบจะ กลายเป็นลักษณะของวัฒนธรรมสังคมอยุธยาปัจจุบัน ดังนั้นสิ่งที่เราเห็น ซากโบราณสถานที่เราเห็นเนี่ยมันเกิดกระบวนการที่มันมันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วแล้วก็มันมีที่มาที่ไปของช่วงเวลา ดังนั้นการที่จะสร้างวัฒนกรรมว่าทั้งหมดคือพม่าเผามันจึงไม่ได้เป็นข้อเท็จจริงแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าไม่เผาเพราะในเอกสารพม่าเองเนี่ยนะครับ มหาวงศ์พงศาวดารพม่าก็ยังระบุว่ามีการปล้นสะดมเผาตัวเขาก็ยอมรับว่าว่าเขาเผาในบริบทในช่วงเวลานั้นแต่หลักฐานทางด้านโบราณคดีเนี่ยมันก็สะท้อนว่าเราไม่ได้เห็นร่องรอยของการเผาเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้เกิดการเผาไหม้ขนาดที่ที่ถูกพรรณนาเอาไว้
อืม อา อืม
นะครับตามคำบอกเล่าของพงศาวดารซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นชั้นต้นก็ตามที
อือฮึ
ก็คือ พงศาวดารฉบับของ จันพนุมาตร
อืม
นะครับหรือท่านเจิมเนี่ยที่ท่านถือว่าเป็นคนร่วมสมัยแหละอยู่ในเหตุการณ์แต่ไม่รู้ว่าอยู่ในช่วงเวลาที่ที่เผาหรือเปล่าเพราะท่านอาจจะเพราะตอนนั้นท่านก็ย้ายไปแล้ว
อืม
ตั้งแต่ก่อนกรุงจะแตก ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะฟังกันไปอีกทีแต่ก็ยังถือว่าเป็นหลักฐานชั้นต้นเพราะอยู่ร่วมสมัยเดียวกันแน่นอนมันอาจจะมีดราม่าแหละฮะในเรื่องของการ พัฒนาที่ที่เกินจริงซึ่งอันนี้เป็นเรื่องปกติมากสำหรับในการที่จะ
อืม
อธิบายบรรยายมันก็ต้องมีดราม่ามีความเสียใจหรืออาจจะพูดเกินจริงไปบ้างซึ่งอันนี้ถือสำหรับผมผมถือเป็นเรื่องปกติมากๆนะฮะ
อือฮึ
แต่มันก็จะกลายเป็นภาพที่เป็นภาพจำให้กับ เมื่อเวลาเราอ่านเอกสารฉบับนี้แล้วถูกขยายความมาให้
อืม
ดูว่าเผาเนี่ยถูกพัฒนาว่าเผาจนแผ่นดินสุก
อืม
โอ้โหมันก็เลยดูว่าต้องขนาดหนักอะ
ดุเดือดรุนแรงมากนะฮะ
แต่หลักฐานการโบราณคดีเนี่ยล่าสุดปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยขุดไปหลายหลุมนะครับหกเมตรเนี่ยก็พบว่าไม่เจอ ไม่เจอหลักฐานที่บ่งบอกว่าเผาถูกขนาดนั้น
อืม
อย่างที่อาจารย์ว่าเมื่อสักครู่นี้
นี่เรามาดู ส่วนที่ยังเหลืออยู่ใน พระบรมมหาราชวังอยุธยา
ครับ
นะฮะ
ถ้าพอจะได้เห็นชัดขึ้นมาอีกสักหน่อยหนึ่ง
เห็นร่องรอยที่เหลืออยู่ไม่มากนะฮะเป็นฐานของพระที่นั่งองค์หนึ่งที่สร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง
ครับ ครับ ครับ
นะครับอย่างที่เราพูดกันไปหลายครั้งแล้วว่าสมเด็จพระเจ้าปราสาททองนั้นรับเอาคติ แล้วก็ท่านคงมีพระราชนิยมส่วนพระองค์ในเรื่องของเขมรโบราณเนี่ยนะฮะมาแล้วก็มาใส่ไว้ในอยุธยานะครับอย่างพระที่นั่งองค์นี้ก็คือฐานที่เห็นเนี่ยก็คือ
ครับ
พระที่นั่งจักรวรรดิไพชยนต์
ตรงนี้จะอยู่ตรงบริเวณทางด้าน ฝั่งเขต
ตะวันออกของวัง
ตะวันออกอ่าแล้วก็เป็นเขตพระราชฐานชั้นนอก
อ่า
ถือว่าอยู่ในส่วนชั้นนอกนะ
ที่ฐานของพระที่นั่งจักรวรรดิไพชยนต์เนี่ยยังเหลือ
ครับ
ลวดลายปูนปั้นให้เห็นถึง
ครับ
ลักษณะแบบเขมรโบราณที่พระเจ้าปราสาททองนำเข้ามานะครับ
ครับ ฮะ
อย่างตรงนี้นะฮะเดี๋ยวจะคงจะต้องแหวก ต้นหญ้านิดนึงนะฮะเพราะว่าขึ้นรกครึ้มไปหมดนะฮะ เนี่ยนะครับ ก็จะเห็นเป็นลักษณะ ครุฑแบก นะเรายังเห็นร่องรอยอยู่ ค่อนข้างชัดนะฮะแม้ว่าช่วงใบหน้าช่วงอะไรนี้จะเลือนไปหมดแล้วนะฮะก็ตรงนี้ก็ยังเหลืออยู่นะฮะ ตรงนี้ก็จะอีกอีกตัวหนึ่งนะฮะ ก็พอพอจะเห็นอยู่ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกมุมหนึ่งซึ่ง เดี๋ยวคงต้องไปแหวกหญ้าเหมือนกันนะฮะ ทีนี้มาถึงอีกด้านหนึ่งของพระที่นั่งจักรวรรดิไพชยนต์นะฮะ
ซึ่งเท่าที่เราเห็นเนี่ยจะมีแค่สองด้านที่เหลืออยู่
ที่เหลือ หลุดหายไปหมดแล้วนะฮะ นี่นะครับก็จะเห็นเป็นลักษณะ ครุฑแบก
ครับ
นี่ก็ยังเห็นใบหน้าเห็นส่วนปากนะฮะ
ครับ และลวดลายเล็กน้อย
เห็น เห็นลำตัวช่วงขา
ครับ
นะฮะ ซึ่งลักษณะเนี้ย ก็จะไปเหมือนกับ ที่เมืองพระนครหลวง
ใช่ครับเมืองพระนครหลวงนี่คือที่
ตัว
กัมพูชา
นครธม
นครธม
นครธมนะฮะตรง ประตูทางเข้าพระพลาด้านทิศตะวันออกของนครธมก็จะมียักษ์แบกครุฑแบกเนี่ย
ครับ ครับ
ลักษณะใกล้เคียงกัน
ฮะ
นะฮะ
ก็จะเป็นโมเดลในการกลายเป็นที่มาของในการสร้างปราสาทนครหลวงด้วยที่ อยุธยาอีกด้านหนึ่ง
ที่อำเภอนครหลวง
อำเภอนครหลวงใช่ครับ
ทางทิศเหนือของอยุธยานะฮะ
ส่วนความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งของอาคารหลังนี้เนี่ยอาคารหลังนี้จัดอยู่ในบริเวณพื้นที่ของเขตพระราชฐานชั้นนอก ในส่วนของการใช้งานเนี่ยอาคารหลังนี้ถูกใช้สำหรับในการ เพื่อให้สอดรับกับบริเวณพื้นที่ทางด้านนี้ที่เห็นเป็น
ตรงนี้นะฮะ
สนามหญ้าโล่งๆตัวนี้นะฮะซึ่งในยุคแรกๆที่มีการพูดถึงก็จะใช้ว่าสนามหน้าจักรวรรดิ
สนามหน้าจักรวรรดิ
ซึ่งก็มาจากคำว่าพระที่นั่งจักรวรรดิไพชยนต์ตัวนี้แหละ
อยู่ด้านหน้าของพระที่นั่งจักรวรรดิไพชยนต์
ใช่ครับ
นะฮะ
ซึ่งบริเวณพื้นที่โล่งๆกว้างๆตรงนี้เนี่ยก็ใช้สำหรับในงานพระราชพิธีสถลมาศคือทางทางบก
ทางบก
เราจะคุ้นกับคำว่าชลมาศใช่ไหมคือทางน้ำนะฮะ แต่แรกเดิมทีเลยเนี่ยในเรื่องของงานจัดพระเมรุมาศยุคก่อนพระเจ้าปราสาททองไม่เคยปรากฏ
อืม อืม
ไม่เคยเห็นเลยนะฮะ
อ่า
เราเริ่มมาเห็นชัดเจนในเรื่องของการใช้พื้นที่โล่งๆกว้างๆสำหรับในการจัดเป็นงานพระเมรุมาศเนี่ยเห็นชัดคือในสมัยพระเพทราชา
ถ้าใครนึกไม่ออกก็ให้นึกถึงที่กรุงเทพก็คือสนามหลวง
ใช่ครับผม
ก็คือพื้นที่ของทุ่งพระเมรุ
ใช่ครับก็กลายเป็นที่มาของในใน
ซึ่งอยู่ ด้านหน้าพระบรมมหาราชวังที่กรุงเทพอันนี้ก็คือ
อ่าใช่ ครับ
อยู่อาจจะไม่ได้ด้านหน้าของวังคือถ้าเราจับทิศทางว่า ทางด้านที่ผมชี้ไปเนี่ยก็คือทิศเหนือ
ครับ
นะครับ พระราชวัง
อยู่ทางด้านเอ่อ
ส่วนใหญ่จะอยู่ทางด้านนี้นะไปทางทิศตะวันตกนะฮะและสนามหน้าจักรวรรดิเนี่ยก็จะอยู่มาทางตะวันออกเฉียงเหนือ
ด้านทิศตะวันตก ของของพระราชวังอีกทีหนึ่ง
อ่าหรือด้านตะวันออกของพระราชวังและตรงนี้คือพระที่นั่งจักรวรรดิไพชยนต์ซึ่งสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าปราสาททอง
ครับ ใช่ครับ ครับ
เพื่อที่จะใช้ทอดพระเนตร
ครับ
หรือชมพระราชพิธีทางสถลมารค
ครับ
หรืออาจจะมีพระราชพิธีอื่นๆ
ครับ
ที่ใช้บริเวณสนามหลวงหรือสนามหน้าจักรวรรดิตรงนี้นะฮะ
ครับ ครับ ก็เอ่อเลยเกิดคำว่าทุ่งพระเมรุในเวลาต่อมาในสมัยพระเพทราชาแล้วก็ใช้ คำว่าทุ่งพระเมรุเรื่อยมาแล้วก็ไปสัมพันธ์กับวัดที่อยู่ฝั่งตรงข้าม
ฝั่งตรงข้าม
เลยกลายเป็นที่มาของคำว่าวัดหน้าพระเมรุ
ตรงตรงนี้นะครับ
ครับ
สนามหน้าจักรวรรดิหรือทุ่งพระเมรุ
ครับ ครับ
ทิศเหนือขึ้นไปก็คือแม่น้ำลพบุรี
ครับ ครับผม
นะฮะ ข้ามไปนอกเกาะเมือง
ครับ
ก็คือวัดหน้าพระเมรุ
ใช่ครับผม
ซึ่งชื่อวัดก็อาจจะตั้งขึ้นมา
มาสัมพันธ์กันกับพื้นที่ตรงด้านนี้
และเป็นชื่อวัดดั้งเดิมด้วยเพราะเราเจอชื่อวัดนี้ในแผนที่ของฝรั่งที่เข้ามาช่วงอยุธยาตอนปลายก็ระบุชื่อวัดว่าวัดหน้าพระเมรุเหมือนกัน
ครับ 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 ครับก็จะก็จะสัมพันธ์กับช่วงนี้การที่ใช้พื้นที่ตรงนี้ในการในการจัดงานพระเมรุมาตรงานพระเมรุนะฮะ แต่ต่อมาเนี่ยกรุงเทพเองก็ใช้วิธีการแบบเดียวกันกับงานพระราชพิธีซึ่งก็เคยถูกเรียกว่าทุ่งพระเมรุมาก่อนแต่ก็ต่อมาก็มาเปลี่ยนชื่อให้ดู
อือฮึ อืม
ดูไม่มีความหมายในเชิงหดหู่สักหน่อยเนี่ยมันเป็นสนามหลวงอย่างที่เราใช้กันในปัจจุบัน
ก็เป็นสนามหลวง สนามหลวงก็คำว่าหลวงจริงๆโดยศัพท์ก็หมายถึงขนาดใหญ่
ใช่ครับ
สนามขนาดใหญ่ หรือบางคนก็บอกคือของหลวงนั่นเองนะฮะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้บริเวณนี้ทั้งหมดเนี่ยก็คือเขตพระบรมราชวังอยุธยา
ใช่ครับ
นะครับถ้ามองเรามองไปด้านนี้ที่เห็นเจดีย์อยู่นะฮะเห็นแนวอาคารที่เป็นอิฐอยู่เนี่ยก็คือเขตของวัดพระศรีสรรเพชญนะครับ ซึ่ง พระราชวังอยุธยาอย่างที่คุณเสงบอกไปแล้ว เหลืออยู่เท่านี้ โอเคอาจจะมีบางส่วนที่เราอาจจะเห็นอย่างพระที่นั่ง
สุริยะอมรินทร์
สุริยะอมรินทร์ที่ยังเห็นโครงอาคารอยู่เสี้ยวหนึ่ง
ครับ ครับ
นะฮะแต่เราคงไม่ได้เข้าไปถ่ายเพราะว่า ตอนนี้สถานที่ก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะฮะเราจะเห็นนะช่วงที่เรามาถ่ายทำรายการกันเนี่ย
ครับ
เป็นช่วงที่ไม่มีคนมาเที่ยวแล้วก็เขตอุทยานนี้ก็ปิด
ครับ
หญ้าก็จะขึ้นสูงรกนะฮะมันทำให้เราเกิดความรู้สึกเหมือนเมื่อหลายสิบปีที่แล้ว
ครับ
ที่เรามาอยุธยาก่อนการ
ยุคแรกๆเลย
ปรับพื้นที่
ครับ
นะบุกป่าฝ่าดงกันนะฮะ
ครับ ถ้าเรามองในมิติของด้านการท่องเที่ยวนะฮะอาจจะเป็นวัดท้ายๆด้วยซ้ำที่ที่ถูกโปรโมทในในยุคหลังนะเพราะอาจจะอยู่ห่างไกลจากตรงบริเวณพื้นที่โซนของ อุทยานประวัติศาสตร์
อืม
นะครับแต่ทีนี้พอถูก สร้างผลิตทางด้านการตลาดเพื่อการท่องเที่ยวเนี่ยก็ต้องพยายามทำให้ดูเก่า
ซึ่งทั้งหมดนี้ไม่ได้พูดถึงคำว่าวัดพุทธไทยสวรรค์เลยแต่ระบุเป็นในชื่ออื่นนะฮะโอเค
พุทไทยสวรรค์เลยใช่ ใช่ครับ
เดี๋ยวเรา
ชื่อนี้นี่น่าสนใจนะฮะ
ผมว่ามันอาจจะไขปริศนาอะไรบางอย่างของวัดนี้ได้ด้วยซ้ำนะครับ
ครับ ครับงั้นเดี๋ยวเราไปไขปริศนากันข้างในกันครับ
โอเค